iPhone 18 กล้องตัวยกยักย้าย Variable Aperture ที่เปลี่ยนแปลงโลกของการถ่ายภาพ iPhone 18 กล้องตัวยกยักย้าย Variable Aperture เป็นตัวชนะเลิศ ในการแข่งขันกับ Galaxy S26 Ultra ที่มีกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่ง Galaxy S26 Ultra กล้องตัวยกยักย้ายของมันเป็นตัวชนะเลิศ ในการแข่งขันกับ iPhone 18 แต่ iPhone 18 ก็ไม่พลาดในการตอบโต้ด้วยกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งไม่แพ้ใคร iPhone 18 กล้องตัวยกยักย้าย Variable Aperture iPhone 18 Pro กล้องตัวยกยักษ์เป็นตัวชนะเลิศ ในการแข่งขันกับ iPhone 18 Pro Max ที่มีกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งมากกว่า กล้องตัวยกยักย้ายของ iPhone 18 มีความสามารถที่แข็งแกร่งมากกว่ากล้องตัวยกยักย้ายของ Samsung Galaxy S9 S10 และ S20 ที่มีกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งแต่ไม่แพ้ใคร กล้องตัวยกยักย้าย กล้องตัวยกยักย้ายของ iPhone 18 มีความสามารถที่แข็งแกร่งมากกว่ากล้องตัวยกยักย้ายของ Galaxy S26 Ultra ที่มีกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งแต่ไม่แพ้ใคร Apple กล้องตัวยกยักย้ายของ iPhone 18 Series มีความสามารถที่แข็งแกร่งมากกว่ากล้องตัวยกยักย้ายของ Galaxy S26 Ultra ที่มีกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งแต่ไม่แพ้ใคร Galaxy S26 Ultra กล้องตัวยกยักย้าย Galaxy S26 Ultra กล้องตัวยกยักย้ายของมันเป็นตัวชนะเลิศ ในการแข่งขันกับ iPhone 18 แต่ iPhone 18 ก็ไม่พลาดในการตอบโต้ด้วยกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งไม่แพ้ใคร เราเชื่อว่ากล้องตัวยกยักย้ายของ iPhone 18 จะเป็นตัวชนะเลิศ ในการแข่งขันกับ Galaxy S26 Ultra ในปี 2027 ที่มีกล้องตัวยกยักย้ายที่แข็งแกร่งมากกว่า แหล่งข้อมูล Phonerina https://www.phonerina.com/news/iphone-18-confirm-camera-upgrade-1-ups-galaxy-s26-ultra_id 174901 วันที่ 19 ตุลาคม 2568